กำลังเดินทางไปกระเตงนะครับกระเตง ไปกระเตงนะครับ ทำอะไร ไปเที่ยว กระเตง ไปกินหอย ตอนนี้เรานั่งเรือมาประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้นะครับ ก็ ใกล้จะถึงกระเตงแล้วนะครับ อดใจรอนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ฝั่งเนี้ย ระวังมือนะคะ
มาเลยครับ
เดี๋ยวนะ ภาษีเอาลงไหมหรือว่า ได้แล้วใช่ไหม
ค่อยๆมานะครับ ยินดีต้อนรับสู่ กระเตงฟาร์ม
ขึ้นได้เลยค่ะ
กระเตงฟาร์มหอยนะครับ
ขึ้นทีละคนได้เลยค่ะ
นี่คือกระเตงฟาร์มหอยนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะ แบบนี้กลางทะเล
ขึ้นได้เลยค่ะ
มันจะตื่นเต้นหน่อยนะตัวนี้นะครับ มันตื่น
นั้นตื่นเต้นมันจะอยู่ตรงนี้ <laughs> ช้า
ตื่นเต้นดีครับผม ไปแล้วครับ โอ้โห
ๆน่ากินข้าวมายังคะเนี่ย
เย
หิวแล้วยัง
้
เนี่ยมีเดี๋ยวได้ปิ่นโตก่อน
ไหวไหมเนี่ย
เรือใครมาวะตาตี
เอามองกล้องปึ๊บ
เอาแล้วนี่กระเป๋าใครอะ
โอเค
นี่เหรออันนี้ของพี่
มาถึงกันแล้วที่นี่กระเตงครับผม สวยงามมาก เดี๋ยวพาเดินดูรอบ
เดี๋ยวเรารอน้ำลง เดี๋ยวเราจะเห็นหอย
ๆเหรอ
ใช่ เราจะเห็นแปลงหอยตรงนู้นชัดเจน
ที่นี่จะมีทั้งหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมค่ะแต่ว่าหลักๆก็เป็นแมงภู่แต่เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวน้ำมันจะลงมันจะ
อืม ลองสู้นะ น้ำก็จะลง
มันเป็นเท่าไหร่นะ วันนี้เรามาแบบโชคดีมาก
ใช่น้ำจะลง
ฝนก็ไม่มี
อ๋อใช่
ก็ไม่มีค่ะ
เออ
แล้วก็เป็น
<laughs>
ในรอบ หนึ่งเดือนจะมีแค่วันเดียวที่น้ำลงสุดใช่ไหม
ใช่จะเป็นช่วงนี้
เหรอ
เป็นวันนี้ค่ะ
แหละที่จะเป็น
ต้องเป็นวันนี้ด้วยโอ้โห
ถูกต้อง
เดี๋ยวเดินมาด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวสักพักน้ำมันจะเริ่มแล้วแล้วจะเดี๋ยวจะมีเป็นหอยแมงภู่เอ้ยเอาไว้ใกล้ๆหน่อยเพราะว่าป้องกันขโมย
ครับ นะนี่นี่เขาอยู่ตามธรรมชาติของเขาเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือเราเอามาเลี้ยงต่อค่ะ แต่ก็เป็นหอยจากธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาอธิบายว่าเอ่อที่มาที่ไปของหอยแมงภู่หอยนางรม
อ่าแล้วมันไม่หนีไปไหนเหรอ
นี่ค่ะเราทำผูกไว้เป็นพวงๆค่ะ เดี๋ยวต้องน้ำลงสักนิดเดี๋ยวจะเห็นภาพอ่ะ คนละเถาค่ะของใครของมัน
เขา มาที่นี่จะมีปิ่นโตชาวเลค่ะ เขาจะให้ลูกค้าไว้คนละหนึ่งเถา กับข้าวจะมีกับข้าว สามหรือสี่อย่าง จะเป็น อันนี้ ผักเหลียงผัดไข่ค่ะ นี้
ไข่เจียวกุ้งสับ
อันนี้ไข่เจียว กุ้งสับ
แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นแกงสาเอ้ยแกงส้มปลาเก๋าใส่สับปะรด
ปลาเก๋านะคะ ใส่สับปะรด แล้วก็มีข้าว
ฮะ รู้รู้รู้
นอกจากนี้ก็จะมี หอย
ช้อนอ่ะไม่กล้า
แมงภู่หอยนางรม สดสด ซึ่งทำกลางงู ได้คนละหนึ่งตัว
ผักเหลียงผัดไข่ กินกลางกระเตง เยี่ยมมาก แล้วก็
อ่าปูนึ่ง
อากาศแบบนี้นะได้ไข่เจียวร้อนๆนะครับ
พี่ก้านี่ล้างไว้แล้วเหรอ ล้างไว้เหรอวันนั้น
ไข่เจียวกุ้งโอ้โห เคี้ยวมากุ้ง
อุ้ยแตก
กรอบมากเนาะ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย
เนื้อข้นไหม ไม่ค่อยนะ
ได้ข้าวสวยร้อนๆนะ
หรือว่าเหมือนของในหัวเบสเลย อันนี้ของใครของจี้หรือของใครอะ
ไข่เจียวใช่ไหม
ฮะไม่กล้าจดปลา
ที่ขาดไม่ได้
บอกจี้ได้ไหม เนื้อใช้ได้ไหม
ปลากระพง เขาเรียกแกงเหลืองนะ แต่นี่อะไรสับปะรด คำนี้มอบให้ทุกคน
แล้วก็อันนี้สีถ้าเป็นสีขาวครีมอย่างนี้เป็นตัวผู้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีออกส้มๆจะเป็นตัวเมีย วิธีการทานก็คือเราจะดึงตัวที่เป็นเรียก รังหอยออกวิธีการดึงก็คือจับอย่างเงี้ยค่ะหนีบปกติ
นี่คือหอยแมงภู่กระเตงระนองครับ นะครับ อันนี้คือหอยตัวผู้นะครับ ซึ่งจะเป็นสี
อ๋อ
ถ่ายเร็วๆสิ
ฟิว ไม่กินเหรอ ฟิวตอนแล้ว ไม่ดีกิน ก็อันนี้เขาจะเรียกเป็นหอยนางรมทางฝั่งทะเลอันดามัน ถ้าสังเกตก็คือสีจะแตกต่างจากทางฝั่งอ่าวไทยอ่าวไทยเขาจะ
หอย สีจะสี
ทางนี้สีสีทางโน้นจะขาวใหญ่กว่า
ขาว ส่วนอันนี้
สีตุ่นๆเพราะว่าเนื่องจากภูมิศาสตร์ทะเลที่นี่จะเป็นทะเลโคลนสีของหอยก็คือขึ้นอยู่กับสภาพน้ำสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
ขอบยาว อันนู้นทะเลทราย
อ่า แล้วก็พอ อันนี้ก็คือจะเป็นหอยประมาณปีกว่าๆสองปีได้ค่ะ เราจะไม่เสิร์ฟหอยตัวใหญ่ให้ลูกค้า เนื่องจากว่าการทานนะคะเขาเรียกไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์พอดีคำสำหรับในปาก
ตัวใหญ่มาก โอ้โห กุ้งมังกร
กุ้งมังกรต้องกินร้อนๆนะคะ อันนี้เขาเรียกกุ้งมังกรเลนจะเป็นกุ้งมังกรริมชายฝั่ง
เฮ้ยพวกเธอวาง ดูนะครับคุณผู้ชมครับเอาเลยไหม
อันนี้อัปเกรดกุ้งมังกรให้นะคะ ปกติจะไซส์เล็กกว่านี้
ฮัลโหล กุ้งมังกรครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหมาแล้วครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ ที่กระเตงนะครับ ทั้งหมดนี้ เราได้หมดเลยนะครับนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมานะครับ ใครมาที่นี่เขาจะมีปิ่นโตให้นะนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ มาอีกแล้ว กุ้งมังกรโอ้โห ตัวมันเริ่มเลยนะครับนี่เอาไปเลยคนละตัว พอไหม นะครับ กุ้งนะครับอาหารทะเลที่นี่นะครับ สดๆนะครับ ต้องบอกว่าสดมากนะครับ นี่เลย เขาจะมีวิธี กินแนะนำให้ด้วยนะครับ ว่า เมนูแต่ละอย่างเนี่ย จะกินต่างกันนะครับ นี่นอกจากจะได้กินของอร่อยแล้ว ยังรู้ว่ากระบวนการตั้งแต่เลี้ยงตัวเล็กๆนะครับ จนถึงลงท้องเราเนี่ยมันใช้เวลาหรือขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ FarmerBoy กระเตงฟาร์มหอยสุดยอด เฮ้